ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องของปอนปอยในแก๊งนะครับ Hi ladies and gentlemen นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับ ก็ Happy Valentine's Day ทุกคนนะครับ ที่รับชมช่องของผมนะครับ วันนี้ก็ จะมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือ เซอร์ไพรส์น้องที่ขยันนะครับ ใครที่แบบ บริการดีนะครับ ขยันทำมาหากินนะผมก็มีตัวนี้ให้เลยครับ เนี่ย เนื่องในวันแห่งความรักนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ อันนี้ก็จะมี 300 บาทนะครับ ที่ผมลงทุนไปนะครับ ก็ ถือว่าเป็น น้ำจิตน้ำใจ นะครับ งั้นก็ไปที่ร้านกันเลยครับ ไปกัน ครับ ก็กลับมานะครับ ตอนนี้มาถึงร้านนะครับ แต่ก็รู้สึกผิดคาดนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยครับ ร้านที่เรามาก็เป็นร้านที่ มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ ในอุดรนะครับ signature ร้านนี้ก็คือกุ้งซาชิมินะครับ ก็ กุ้งนี้กุ้งนะครับ กุ้ง lobster นะครับ กุ้งมังกรนะครับ ก็มาเจอกันครับ ครับก็ที่นี่นะครับ ก็วันนี้คนเยอะนะครับ ก็ ขอทางร้านถ่ายครับแต่ว่า คนเยอะก็ไม่อยากรบกวนก็ไปเจอกันครับ หลังเลิกครับ ครับผมตอนนี้ก็ มาเอา ดอกไม้นะครับ ก็จะไปให้น้องเขานะครับในวันวาเลนไทน์วันนี้ผมมีแต่แจกนะครับ ไม่ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟคนไหนก็ตามนะครับ หรือ แม่บ้านที่ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับ วันนี้ผมก็ อยากแบ่งปันสิ่งที่เองได้นะครับ แล้วก็ แบ่งปันให้คนอื่นครับ ถึงความรักของตัวเองจะ เฮงซวยตู่ประยุทธ์ อนุทินนะครับ ก็ ขอแค่เห็นรอยยิ้มคนที่ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็แบ่งปันอย่างเดียวนะครับ ก็ ไม่รู้ครับ ว่า ถ้าจะถามความรู้สึกวันนี้ครับ ก็คงไม่ได้หรอกเพราะวันนี้ลูกค้าเยอะจริงครับ ก็แค่มอบเฉยๆนะครับ มอบให้เขาแล้วก็กลับบ้านครับ แค่นี้นะครับ ครับ ไปครับ ครับเข้าร้านแล้วครับ รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะครับ มอบแล้วกลับนะครับ รู้สึกอะไรไงไม่รู้ ก็ใครตั้งใจก็ให้นะครับ โอ้โหไปไหนแล้ววะ ก็ใจเกินนะครับก็ ขอบคุณนะครับ Happy Valentine ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็ ขอจบคอนเทนต์แค่นี้นะครับผมรู้สึกเขินยังไงไม่รู้นะครับบ๊ายบาย